แต่ยังไม่ไปกับยาย
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี นะคะเพิ่งจะมีได้วิดีโอนะคะ เปียไหมสวยงามนะคะ
บางทีเราได้ก็ได้บางทีเราก็ขี่รถไปเที่ยว เราไปนั่งคิดว่าต้องได้ต้องได้ มัดอย่างต้องมัดแน่นๆอันนี้ระวังจะรุดมือสายมัดให้เขาก็ได้ สาย เอาสายไหม
ฮะ
เอาลืมเลย ลืมเลยไปพัก
มะขามเพชรบูรณ์ค่ะ มะขามเพชรบูรณ์นะคะ <laughs> น้ำมีหน้าตาโตใส พัทยายามเย็นนะคะ เอฟ ซี นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะต่างชาติเดินกันเยอะเลยค่ะ ไม่ค่อยมีเวลา อันนี้ถักไหมนะคะกำลังถักไหมกันอยู่เลย ใกล้แล้วล่ะ